ตำนานหรือความจริง พบร่องรอยสะพานข้ามกรุงลงกา อายุกว่า หนึ่งแสนปี สวัสดีค่ะ คอคนเล่าเรื่องมีเรื่องมาเล่า ตำนานหรือความจริง พบร่องรอยสะพานข้ามกรุงลงกา อายุนับแสนปี ที่นักวิชาการทั้งหลาย ต่างฟันธงกันว่ามันเกิดจากน้ำมือมนุษย์ค่ะ เรากำลังพูดถึงความมหัศจรรย์ที่ไม่มีใครทราบว่ามันเกิดขึ้นจากธรรมชาติหรือน้ำมือของมนุษย์ โดยคลิปนี้จะนำพาทุกท่านไปสำรวจตรงบริเวณช่องแคบโพกสเตสระหว่างประเทศอินเดียและศรีลังกา บริเวณนี้มีร่องรอยตรงตามตำนานรามายณะ ที่นักโบราณคดีและนักวิทยาศาสตร์คำนวณว่ามันอาจจะมีอายุราว หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปีเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็เป็นยุคของพระรามและทศกัณฐ์ สะพานแห่งนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อของสะพานอดัมส์ ที่คาดว่ามีความยาวกว่า สามสิบ กิโลเมตร อดีตผู้อำนวยการสำรวจทางธรณีวิทยาของอินเดีย เอส บาตินารายาดีนัน ระบุว่าสะพานอดัมส์ไม่น่าจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติได้เอง แต่มันน่าจะเกิดจากน้ำมือของมนุษย์ ขณะเดียวกันทีมสำรวจจากศูนย์เพื่อการสำรวจระยะไกล จากมหาวิทยาลัยบาราดิดาซัน โดยศาสตราจารย์ เอส เอ็ม รามาซามี ระบุว่าสะพานอดัมส์หรือสะพานพระรามอาจจะมีอายุเพียง สามพันห้าร้อย ปี โดยศึกษาข้อมูลจากแนวปะการังใต้ทะเล ก่อนหน้านี้ในปีคริสตศักราช สองพันเอ็ด รัฐบาลอินเดียมีโครงการจะขุดลอกช่องแคบเพื่อใช้เป็นเส้นทางคมนาคมในเชิงพาณิชย์ ก่อนที่จะถูกต่อต้านอย่างหนักจากชาวอินเดียที่นับถือศาสนาฮินดู เนื่องจากมองว่าช่องแคบดังกล่าวมีความสำคัญในด้านศาสนาและประวัติศาสตร์ จึงทำให้โครงการดังกล่าวถูกยกเลิกไปในที่สุด เป็นไปได้หรือไม่ว่าตำนานรามายณะ สงครามระหว่างพระรามและทศกัณฐ์อาจไม่ได้เป็นเพียงแค่สมมุติ แต่อาจเป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นบนโลกของเราเมื่ออดีตอันไกลโพ้นมาแล้วก็เป็นได้ แล้วท่านผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นว่าอย่างไร ค่ะ คอคนเล่าเรื่องมีเรื่องมาเล่า สำหรับเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ